สวัสดีค่ะ เอฟนะคะ แล้วก็คุณครูไพศาลนะคะ
สวัสดีครับ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอธิบายถึงในเรื่องของการเข้าท่าสอบนะคะสำหรับรถบรรทุกทสองนั่นเองนะคะสามท่าหลัก
ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งเนี่ยเป็นท่า อ่า ชิดขอบฟุตบาท อ่า ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ
เทียบขอบทางด้านซ้ายระยะห่างไม่เกิน
ใช่
ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ
ใช่ครับ
ท่าที่สองค่ะ
ท่าที่สองก็เป็นท่าเดินหน้าถอยตรงนะครับ วางตัวรถตั้งแต่ก่อนถึงเสาเนี่ยหนึ่งเมตรให้หยุดก่อน แล้วก็วิ่งตรงไปปุ๊บ แล้วท้ายรถเนี่ยพ้นเสาด้านหน้านะครับ ก่อนแค่นั้น
เคลื่อนตัวต่อเนื่องห้ามเบียดห้ามชนแนวเสานะคะห้ามหยุดรถด้วย
ใช่ครับ ห้ามหยุดรถนะครับห้ามหยุดรถใช่
โอเค ท่าที่สามค่ะ
ท่าที่สามเนี่ยเป็นท่าเทียบทา อ่า ท่าสี่สิบห้านะครับ
ถอยหลังเข้าซองในมุมสี่สิบห้าองศา
ถอยหลังเข้าซองใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะไปว่ากันนะคะ ว่าในแต่ละท่าเนี่ยมีเงื่อนไขที่กำหนดอย่างไรบ้างเนาะ
ครับท่า
ท่าแรกเนี่ยเป็นท่า เอ่อ จอดเทียบขอบทางด้านซ้ายระยะห่างไม่เกินที่ ยี่สิบห้าเซน
ครับ
สำหรับท่านี้มาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่ะ ท่านี้นะครับ เป็นการที่ อ่า เราจอดรถชิดขอบทางเนี่ย เราเราจะขับรถมาปุ๊บ
ค่ะ
เราจะเริ่มชิดขอบทาง เราก็จะมีกรวยตั้งอันแรกก่อน
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะเข้าจอด ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า เซนเทียบขอบฟุตบาท ก็คุณก็จอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คุณก็เปิดไฟเลี้ยวเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้านะครับ
สัญญาณไฟนะคะ ต้องให้นะ
เพื่อจะเข้านะครับ สัญญาณไฟถ้าไม่เปิดก็ไม่ผ่านนะครับ หรืออาจจะต้อง
เข้ามาสวยๆเลยนี่ลืมเปิดไฟตกเลย
สอบ ไม่ ไม่ได้เลยครับไม่ได้ ใช่ครับ
โอเค
ตกเลยให้คุณเข้ามาหล่อแบบไหนนะครับ
อย่าลืมนะคะ
คุณจะต้อง ต้องเปิดไฟนะครับ พอวิ่งสุดไปแล้วปุ๊บ
ค่ะ
ไปถึงเส้นข้างหน้า มันจะมี อ่า มีเส้นสองเส้นนะครับ อ่า ให้ ให้ ให้เอาตัวเนี้ย อ่า หน้าคอน หน้าคอน คันชนเนี่ย ไปเลยเส้นแรกไปปุ๊บ แล้วก็หยุดเพื่ออะไร เพื่อหยุดใน ในท่าหยุดหนึ่งเมตรของเทียบทาง เทียบทางเท้า
อืม
ยี่สิบห้า เซนติเมตร
เส้นที่ที่พูดถึงนี่คือเส้นแนวให้หยุดนะคะ
หยุดใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งแล้วเราก็จะมีตัวป้ายที่เป็นตัวกำกับด้วยถูกต้องไหมคะ
อ่าป้ายหยุด ใช่ครับ
เลี้ยงตัวรถนะคะ ไปช้าๆ
ใช่
เคลื่อนตัวไปช้าๆนะคะ
ก็เราก็จับอยู่เงี้ย
หยุดได้ไหมคะท่านี้
หยุดไม่ได้ครับ ต้อง
อุ้ย
ต้องต้องตอนเดียวนะครับ
ห้ามหยุดนะคะ
ต้อง ต้องอ่า
อ๋อ เคลื่อนตัวต่อเนื่อง
ห้ามใช่ครับ ห้ามหยุดนะครับ จะหยุดเมื่อถึงเส้นหยุดแล้วเท่านั้น
อืม โอเค
แค่นี้ก็จะผ่านแล้ว
ระยะห่างค่ะ จากตัวป้ายหยุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งเมตรครับ ไม่เกินนะครับ
ไม่เกินหนึ่ง เกินได้ไหมคะ นิดนึง
เกินเกินไม่ได้ครับ ไม่ได้ ถูกกำหนดไว้แล้ว
ล้อหน้าอ๋อ ล้อหน้าคือต้องไม่
อ่า ก็คือคือผ่านเส้นกันไป ต้องไม่เหยียบเส้นหน้า
ต้องไม่ล้ำแนวเส้นให้หยุด
นะครับต้องไม่ล้ำแนวเส้นหน้าไปนะครับให้เราหยุด
อ๋อ
ก็คือเขาจะบอก อ่า ในการสอบก่อนเลยว่าคุณจะต้องหยุดตรงนี้นะ จะมีครูบอกนะครับ ว่าให้เราหยุดตรงเนี้ย
อ๋อ
พอคันชนหน้าทับเส้นหน้าปุ๊บแล้วเราก็หยุดได้เลย
อ๋อ
เราไม่มองที่ล้อว่าต้องไปเหยียบหรืออะไรไม่ใช่นะฮะ อย่าไปคิดแบบนั้น
อ๋อ
มัน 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 มันผิดไป มันไม่ใช่ นี่เป็นการสอบที่จะต้องสอบให้ผ่านทางขนส่งนะครับ โดยตรงเลยอืม
คือวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือตัวรถคือหยุดในจุดที่กำหนดได้
ใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้ตัวรถไหลไปเรื่อยๆจนไป
ใช่ มันมัน มันเป็นทักษะในการที่เราจะต้องมาฝึกมาเรียนตรงนี้
ชนสิ่งกีดขวางด้านหน้า
เราถึงจะได้ อ่า ข้อมูลตัวนี้ไปนะครับ
อ๋อ โอเค
เราต้อง เราต้องมาเรียน เราต้องมาเรียนรู้เรียนอะไรแล้วครูก็จะแนะนำทักษะหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยไปใช้ได้ถูกต้อง
ไปต่อที่ท่าที่สอง ท่านี้เป็นท่าเดินหน้าถอยหลังตรงนะคะ เงื่อนไขที่กำหนดเลยสำหรับท่านี้เนี่ย รถต้องเคลื่อนตัวต่อเนื่องนะคะ ห้ามหยุดในขณะอยู่กึ่งกลางช่องทางแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เงื่อนไขอื่นๆนะคะ ห้ามเบียดห้ามชนแนวเสาอะไรแบบนี้
อ๋อท่านี้ท่านี้ก็ตามที่เกริ่นไปตอนแรกเนาะให้เราอะวางรถไปถึงตำแหน่งก่อนเราจะไม่วิ่งไปเลย
ค่ะ อ๋อ โอเค
เราไปวางรถก่อนท่าที่เราจะเดินหน้าถ้าเราพร้อมเราก็บอกกับพนักงานผมพร้อมแล้วนะครับยกมือขึ้นแค่นั้นเองเราก็บอกว่าพร้อมทำ
ค่ะ ทีเนี้ยเราหยุดก่อนที่จะจะเดินหน้าเข้าไปในช่องซองได้ไหมคะ
เราหยุดก่อนที่จะเดินหน้าไปหยุดได้ครับ
มันเราตั้งหลักเหมือนเราตั้งหลักได้นะอ๋อโอเค
ได้ครับได้ได้ได้ครับคุณคุณหยุดก่อนได้เลยคุณหยุดก่อนนะครับถ้าสอบทุกท่าคุณสามารถหยุดแล้วก่อนทำการเข้าได้ทุกท่าเลย
เมื่อพร้อมแล้วให้สัญญาณไฟกับทางกรรมการ
ใช่ครับ ใช่นะครับพอเราเห็นเสานี้ปุ๊บเราก็โอเคยกมือกรรมการเห็นเราปุ๊บเขาก็จะยกมือตอบเราว่าโอเคเริ่มได้
อ๋อ อ๋อ
นะ
ค่ะ ระยะห่างตัวรถนะคะ ไปจนถึงแนวเสาเนี่ยค่ะกำหนดไหมคะว่าจะต้องอยู่ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ว่าหรือว่าเอ่อชิดด้านใดด้านหนึ่งได้หรือไม่คะ
อ่าเราเราสามารถกำหนดได้เราสามารถจะวางได้แต่ถ้าเราถนัดซ้ายหรือถนัดทางขวาหรือการมองกระจกแต่เสาที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยก็คือตามกฎของขนส่งเลยนะครับจะต้องไม่ชนเสาเสาเนี่ยตั้งไปในยี่สิบต้นเนี่ยแต่ละเสาเนี่ยกว้างเลยนะครับหนึ่งเมตร
ค่ะ อืมระยะห่าง
นะครับ ใช่ระยะห่างเสาแต่ละต้นเนี่ยยี่สิบนะครับยี่สิบต้นก็จะยี่สิบเมตรเพราะฉะนั้น
ของแนวเสา อ๋อ
เราเดินหน้าไปแล้วเราตั้งลำให้ตรงนะครับแล้วก็มองกระจกซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลาในการในการตั้งในการตั้งรถเนาะเพราะถอยรถใหญ่เนี่ยมันจะต้องใช้ความอ่าความปลอดภัยเป็นหลักนะจะไม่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 ถอยแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรีบๆร้อนๆอย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ถอยไปในจังหวะที่ปลอดภัยนะครับเราก็ต้องดูแล้วก่อนที่จะถอยเนี่ย
อืม อืม คือบางครั้งเนี่ยส่วนตัวมีความแอบงงนิดนึงเวลาถ้าสมมติเรามองกระจกด้านเดียวมันจะมีความรู้สึกว่ามันตรงอะค่ะแต่พอมามองอีกด้านคือมันกลายเป็นแบบว่ารถมัน
ตัวนี้ การมองกระจกเราจะไม่จะ
มันเอียงไปแล้วอะ
เราจะไม่ไม่ไม่จับตายที่กระจกอันใดอันหนึ่งนะครับเราต้องมองแล้วสลับไปสลับมาเนี่ยต้นคอของเราเหมือนมองห้าถึงแปดวิ
เคสอะมันจะเคสอะ
นะมัน <laughs> มันจะมองห้าถึงแปดวิเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้สังเกตกระจกเราถ้าถอยตรงเราห้ามหยุดห้ามจอดนะครับชะลอความเร็วได้นะครับสามารถเบรกได้ชะลอความเร็วแต่ไม่เบรกหยุดหรือถอยหยุดแล้วถอยไม่ได้
อืม อ๋อ รถจะต้อง ไม่หยุด
ใช่รถต้องเคลื่อนตัวตลอดนะครับ
ไม่หยุดนิ่ง ล้อจะต้องมีความเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเราสามารถใช้เบรกในการชะลอความเร็วได้นะคะ
ใช่ต้องหมุนตัวหมุนตลอดถูกครับถูกต้อง ใช่ครับ
อืมโอเค
เราก็ถอยมาจนเสาต้นสุดท้ายนะครับพอคันชนหน้าพ้นหรือห่างมาประมาณสักหนึ่งเมตรเราก็หยุด
อืมอันนี้เป็นท่าสอบที่ทางกรมการขนส่ง
ที่สอง ใช่ครับ
เป็นผู้กำหนดเลยนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
โอเคผ่านแล้วค่ะท่านี้นะคะเงื่อนไขก็
นะครับ เราไม่ได้หยุดเราไม่ได้ชนเนาะทั้งสองข้างกระจกเราก็ไม่ได้ฟาดเสาไม่ได้ฟาดเราอันนี้เป็นเป็นค่อนข้างฟิตนะกระจกกับเสาเนี่ยมันจะพอดีกันเป๊ะเลยเพราะนั้นถ้าเหลื่อมไปสักคืบหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันจะชนเสาทำให้เราสอบไม่ผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้น
โอเคค่ะ
เวลาการมองกระจกเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ในการขับรถพวกแบบมืออาชีพเนาะ
โอเค งั้นเราไปสู่ท่าที่สามกันนะคะท่าที่สามเป็นท่าอะไร
ท่า ท่าที่สามเนี่ยเป็นท่าสี่สิบห้าอันเนี้ยที่แบบคนแบบว่ามั่นใจมากว่าสอบ
มั่นใจว่าผ่านใช่ไหม
สอบสอบผ่านแต่จริงๆอะยากนะครับยากท่านี้มันจะมีจุด
อ๋อ
mark อยู่ที่สามจุดก็คือหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันก็มีเสาอยู่สามต้นก็เป็นรถคันที่จอดข้างหน้าเราเสาสามต้นด้านหลังเนี่ยก็เป็นรถจอดด้านหลังเราก็หันหน้ามาทางเราอันนี้ก็หันท้ายรถมาทางเราถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะจอดรถใหญ่เนี่ยบางทีมันจอดยากหาที่จอดยากมากครูเอฟ
ใช่หาที่จอดยาก
ใช่ครับเพราะว่ารถใหญ่เนี่ยเวลาจะกินข้าวอะไร
อืม ถูกต้อง
หาโอ้โหหายากมากเลยต้องเตรียมหุงข้าวใส่ตัวไปกิน
อ๋อ
เพื่อไม่ลงรถจะลงรถต่อเมื่อเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำเท่านั้นเนาะมันหาที่จอดยากเนาะการที่จะถอยเข้าสี่สิบห้าเนี่ยเราถอยไปเทียบทางตรงก่อนถอยตรงยาวไปก่อน
อ๋อ ถอยตรงระยะห่างจากขอบทางหรือว่าจากสิ่งที่เราจะเบียดชนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าใช่ จากสิ่งที่เราเบียดชนเนี่ยสมมุติว่ามันมีรถจอดอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเราจะต้องเทียบกับรถตัวหลังนะที่เราจะจะเทียบเข้ามาใหม่เราถอยไปตั้งลำก่อน
อ่ะ ค่ะ
ถอยตรงไปก่อนแล้วเพื่อเดินหน้ามาตั้งลำ
อืมค่ะ
ตั้งลำเราก็มองเลยมองว่า ห่างจากรถเนี่ยข้างๆเนี่ยห้าสิบเซน
อืม
อ่า
ระยะห่างจากตัวรถเรากับรถที่จอดอยู่ด้านข้างนะคะระยะห่างอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเซน
หรือใช่ ใช่ ใช่ถ้าเกินนั้นก็ได้เราเราไม่สามารถจะลงไปวัดได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราคำนวณ
นะคะ อืมเอาว่าระยะรวมๆไม่ได้แบบชิดมากจนเกินไปหรือว่าห่างมากจนเกินไปนะ
เออใช่ถูกต้องใช่ ใช่